ชนชนชน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้กินเนื้อม้าต้องบอกไว้ก่อน
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา 8 โมงเช้า ตื่นเช้ามาก ที่ต้องตื่นเช้าขนาดนี้เพราะเราจองเรือที่ takachiho ไว้รอบ 9 โมงครึ่งนะคะ จากที่พักเราไปที่ takachiho เนี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงเลยต้องเผื่อเวลากันหน่อย จริงๆก็ไม่ได้อยากออกเช้าขนาดนี้นะคะ แต่ว่ารอบอื่นเนี่ยเต็มหมดแล้วค่ะ เต็มเร็วมาก เพื่อนๆต้องรีบจองล่วงหน้าไปก่อนนะคะ
เขาไม่ให้ไปอ่ะ
เหรอ
เรายังไง
ได้ยังไงอ่ะ
เขาเหมือนกับว่าจะให้เราไปจอดแล้วก็ เดินลงไปนะคะ คือไม่ให้เราขับรถเข้าไป
เจออุปสรรคแต่เช้าเลยค่ะ มีคุณลุงเจ้าหน้าที่ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งไม่ยอมให้เราเข้าไปจอดตรงจุดลงเรือค่ะ เขาโบกให้เราไปจอดไกลมาก แล้วเราก็คิดว่าเราน่าจะเดินไปลงเรือไม่ทันแน่ๆ สื่อสารกันอยู่นานเหมือนกันค่ะ กว่าจะเข้าใจกัน เพราะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย พอเราโชว์ตั๋วว่าเราได้จองเรือไว้ในรอบ 9 โมงครึ่งเขาก็รีบโบกให้เราเข้าไปจอดเลยค่ะ เรียกได้ว่าเวลาเฉียดฉิวมากเกือบลงเรือไม่ทันค่ะ
โอเค เราก็จะได้
ตั๋ว number ของเรือ
อืม
มั้ง
เราตั้งใจอยากมาที่แห่งนี้นานมากๆแล้วนะคะ เพราะเห็นจากในรูปเนี่ยสวยมาก สำหรับใครที่อยากมาพายเรือแนะนำให้จองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์มาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าหากมา walk in เอามีสิทธิ์คิวเต็มได้ค่ะ
โอเค โอเค for safety
สำหรับเรื่องความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ เขามีชูชีพแบบคาดเอวให้ทุกคนนะคะ เรือค่อนข้างแอบพายยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนพายได้ค่ะ
คนพายก็ไม่ได้เห็นวิว มีดิฉันเห็นวิวคนเดียวนะคะ
ตึงตึงตึง อะไรก็โปร
เรากำลังอยู่กันที่ takachiho gorge นะคะทุกคน ก็เป็นช่องเขาแคบๆแบบ
ไปไหม
แล้วก็
โอ้
โอ้ชิข้างหน้า โอ้ไม่นะ โอ้ อ่ะช่วยเขาช่วยเขา อ้า โอ้ โอ้ชนชนชนอ่ะ โอ้ยร้อนร้อน
เป็นไงบ้างอ๋อนี่แบบร้อนเหรอ โอ้
ก็ดีค่ะ แต่ว่าก็อยากจริงๆอยากให้แสงมันเยอะกว่านี้
แล้วก็ถ้าใบไม้เปลี่ยนสีมากกว่านี้ก็น่าจะสวย
เออ ใช่ จะงามมาก อันนี้คือมัน
อืม
แสงมันยังเข้าไปในช่องเขาไม่หมด
อืม
มันเลยมืดๆนิดนึง จะไปกินละค่ะหิว ที่นี่ก็จะขึ้นชื่อเรื่องโซเมน
ตอนนี้เปิดอยู่ร้านเดียว อ้าว 11 AM อีกประมาณ 25 นาที
นั่งเล่นกินก่อน
ได้ได้ไปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
นั่งนั่ง นั่งชมนกชมไม้
อีกประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ร้านถึงจะเปิดเราเลยมาเดินเล่นหาขนมกินแถวๆนั้นก่อนค่ะ รอบๆ takachiho ก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ขายขนม ขายของกินเต็มไปหมดเลยค่ะ
อืม ไม่หวานมากจนเกินไปค่ะ
A few moments later.
นี่
เนี่ย เส้นมันก็จะไหล มาตามอันนี้
เอางั้นไหม
อ่า แล้วก็จิ้มอันนี้นะคะ อืม เย็น อืม
อาริงาโต
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะคิคุอโนเนะน่ารัก อืม
มันก็จะมีรสชาติ
หอมใบมิโซะ
อืม
ดีค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่เมือง kumamoto แล้วค่ะ จังหวัดต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกัน kumamoto มีอะไรเอ่ย
หมี
มีอย่างเดียวเหรอ
หมีและปราสาท รู้แค่สองอย่างเลย
จาก takachiho ไปเมือง kumamoto ใช้เวลาเกือบๆ2ชั่วโมงเลยค่ะ เรา plan ทริปไว้หลวมๆค่ะ สบายๆ ค่อยๆขับรถไปไม่ต้องรีบร้อน เจออะไรข้างทางก็แวะหมดค่ะ
If you miss the train I'm on, you will know that I am gone. You can hear the whistle blow 100 miles.
ก่อนเข้าตัวเมืองเราจะถึงที่นี่ก่อนเลยค่ะ เลยแวะเก็บรูปสวยๆกันสักหน่อย
เป็นต้นแปะก๊วยที่อยู่หน้าที่ว่าการจังหวัดปะ
เออ
Government Office
ใช่ ก็สวยจริง อันนี้ได้เลย
และนั่นคือมังกี้
ดีลูฟี่
ลูฟี่ค่ะ
ไปครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นลูฟี่แบบเท่ากับขนาดตัวของลูฟี่จริงๆด้วยนะ ลูฟี่ตัวเล็ก
อืมนี่คือลูฟี่
ช่วงที่เราไปต้นแปะก๊วยกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองอร่ามพอดีเลยค่ะ ซึ่งเหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆไปเลย นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะอยู่นะคะ แต่ก็ไม่แน่นจนเกินไป พอจะหามุมถ่ายรูปสวยๆกันได้อยู่ค่ะ
เปลี่ยน
คือต้องมาให้ตรงจังหวะจริงๆ เพราะว่าต้องเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นเหลือง แล้วอีกสักพักเขาก็จะร่วงหมด
อืม
มันก็จะมีช่วง prime time นี่เรามา early ไปหน่อย แต่ก็ เหลือง
ดีเท่าที่ดีเท่าที่ได้แล้ว
ถือว่าเหลืองละ อีกจากนี้ไปอีกสัก2-3อาทิตย์น่าจะร่วงหมดละอะไร
อืม
อันนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ kumamoto castle นะคะ
Castle
Yeah, castle ที่แปลว่าปราสาท
อุ้ยมีรถราง
แล้วก็นี่เป็นเสน่ห์ของเมือง kumamoto อย่างหนึ่งก็คือเขามีรถรางนะคะ
นึกว่าซานฟราน
รถรางอยู่ตรงเลนกลางแบบนี้เลย และข้างหน้าของเรา ก็คือปราสาท kumamoto นะคะ หรือเปล่าวะ
ใช่เลย
ก่อนแวะเข้าไปชมในตัวปราสาทขอหาอะไรรองท้องสักนิดก่อนนะคะ
มันไม่ใช่ถนนคนเดินอ่ะ มันเป็นลานอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม
แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมาย เราได้มาแล้วค่ะ กรอบนอกนุ่มใน
มีกรอบๆข้างล่างด้วยไม่ได้กินตรงนี้
น้องกินหมดละเหลือไว้มั้ง
ได้มาแล้วครับ
ได้มาแล้วค่ะ
นี่ เจอร้านนี้ไป
อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นโคเกะเนื้อ
โคโลเกะเนื้อ อันนี้ให้คุณพ่อเลยค่ะ
อ่า
คุณพ่อเชิญค่ะ แบ่งกับแม่
แม่ครับแม่
อันนี้เนื้อมันดูดิบนะ แอมขอแปลดีๆก่อนได้ไหม แล้วมันเป็นเนื้อม้าค่ะทุกคน
แปลมาแล้ว
พ่อยังไม่รู้นะ พ่อกินไปละ ซูชิเนื้อม้าดิบค่ะ
เป็นไงกลิ่นเป็นไง
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้กินเนื้อม้าต้องบอกไว้ก่อน
กินกิน เป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยมีกลิ่นนะ ซอสมันทำได้ดี ซอสมันกลบกลิ่นหมดอ่ะ
อืม
เนื้อก็รสชาติไม่มีรสชาติค่ะ ก็เป็นเนื้อดิบธรรมดา
ครับก็
นี่คือเนื้ออะไรรู้ไหม
เนื้อม้า
เนื้ออะไร ม้า
เอารู้ได้ไงอ่ะ
ก็แกพูดอยู่เลยว่าเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อม้า
ไม่มันหอมกลิ่นเหมือนกลิ่นเครื่องเทศ
เติมพลังกันเสร็จแล้วก็ไปชมปราสาทกันต่อเลยค่ะ มีค่าเข้าชมอยู่ที่คนละ 800 เยนนะคะ
ตอนนี้เข้ามาข้างในแล้ว
ใช่ค่ะ
เรากำลังจะเดินมุ่งหน้าไป คือใจกลางนั่นก็คือปราสาทเนาะ
ก็ดูยิ่งใหญ่อยู่ สวยงามค่ะ
อะไรกันไหม
ถึงยอดไหม
นะ ทีนี้เรากำลังเข้าไปในปราสาท
เดี๋ยวไปที่ลิฟต์ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดแล้วค่ะ
โอเคมีอะไรที่ชั้นบนสุด
ก็จะเป็นแบบ
ก็คือ
จุดชมวิว 360 องศา ชมวิวเมือง kumamoto ค่ะ อันนี้กำลังสร้างอะไรก็ไม่รู้
ปราสาท kumamoto เป็นปราสาทที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ มีอายุเก่าแก่ถึง 400 กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ ข้างในจะจัดเป็นนิทรรศการแสดงประวัติความเป็นมาของปราสาทหลังนี้ค่ะ ปราสาทแห่งนี้เคยได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงปี 2016 นะคะ ปิดซ่อมไปนานพอสมควร แต่ปัจจุบันเปิดให้เข้าชมได้ปกติแล้วค่ะ คืนนี้เรามาพักกันที่เรฟ kumamoto นะคะ โรงแรมอยู่กลางเมืองเลยค่ะ ใกล้ห้างและร้านค้ามากมาย เสียอย่างเดียวไม่มีที่จอดรถให้ค่ะ ถึงห้องจะเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ เพราะที่นี่มีออนเซ็นให้ด้วย แต่เป็นออนเซ็นแบบรวมนะคะ ราคาถือว่าไม่แรงเลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครจะมาที่ kumamoto เย็นนี้เรามากินกันที่ร้านอิซากายะค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงแรมเราเลย
เหงื่อไหลเริ่มเหงื่อไหลค่ะ
เพราะว่า เราจะต้องมาจ่ายค่าจอดกลางคืน
ไม่รู้ ค่าที่จอดเท่าไหร่ 3,400 เยนค่ะ
นี่เป็นการจ่ายค่าจอดรถที่แพงที่สุดที่เคยจ่ายมา
ก่อนออกจากเมือง kumamoto ขอแวะห้างกันสักหน่อยค่ะ แต่จริงๆแล้วก็คืออยากจะมาคาเฟ่สโนว์พีคนี่แหละค่ะ ใครที่เป็นสายแคมป์น่าจะกดไลค์สิ่งนี้ค่ะ
By myself อ๋อโอเค
เขาให้เราดริปเองด้วยนะ
อ่า
น้อยจัง
กาแฟแคมปิ้งของเรา
กาแฟที่เราดริปเอง
จุดหมายต่อไปสำหรับวันนี้คือ Outlet ค่ะ ได้เวลาช้อปปิ้งกันแล้วค่ะทุกคน เรามากันที่tosu premium outlet นะคะ เป็นทางผ่านกับเข้าฟุกุโอกะพอดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่tosu premium outlet นะคะ
ใช่ไม่เคยมาเลยครับที่นี่
ใช่แล้ว ลักษณะก็คล้ายๆกับทุกที่
ใช่พาพ่อแม่มาช้อปปิ้ง
มีช็อป แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เท่า อุ้ย ใหญ่อยู่
มันเล็กไป
ฮะ เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
5 hours later.
นี่คือตั้งใจว่าแบบว่า <laughs> จะถึงที่ฟุกุโอกะบ่าย 3นะ บ้าบอนี่มัน5 โมงแล้ว อาจจะมืดแล้วเวรกรรมเลย เดี๋ยวเราจะไปกันที่ ฟุกุโอกะละแล้วก็จะไปที่ cannel city เพื่อกินข้าวและช้อปปิ้งต่อนะครับ
ยามค่ำคืนที่ฝนกำลังโปรยปรายลงมายังไม่หยุดไม่หย่อนค่ะทุกคน
พรำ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 
กินนี่อะไร ไก่ทอด
กินกันนี้
นี่คือน้ำพุค่ะ แสงสีเสียง
เป็นชื่อดัง
ฝนโปรยปรายลงมาแต่เช้าเลยค่ะทุกคน สำหรับ 2 คืนสุดท้ายนะคะ เราพักกันที่ APA Hotel ค่ะ สาขานี้แนะนำเลยค่ะ ถึงห้องจะเล็กไปหน่อยแต่ราคาดี แล้วก็อยู่ใกล้ซับเวย์ค่ะ วันนี้อากาศไม่สดใสเอาซะเลยค่ะ เรามี plan ไปกินหอยแถว itoshima ด้วยนะคะ หวังว่าตอนกลางวันฟ้าจะเริ่มเปิดให้เราบ้างค่ะ ช่วงเช้าเราเลยมากันที่ทีมแลบก่อนนะคะ เป็นครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะสำหรับทีมแลบ ทีมแลบก็จะเป็นที่จัดแสดงนิทรรศการศิลปะในรูปแบบดิจิตอลนะคะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีอยู่ 2 ที่ด้วยกันก็คือที่โตเกียวแล้วก็ฟุกุโอกะค่ะ มีค่าเข้าชมอยู่ที่คนละ 2,200 เยนค่ะ
อดาว2,200 เยน
มีภาษาอังกฤษมีภาษา
อันนี้เนาะ
สำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะคะ แสงสีเสียงล้ำๆหน่อย ต้องไม่พลาดค่ะ เราเข้าไปยังเพลินเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขาบอกแล้วว่า you can come back ก็คือโชว์ตั๋วแล้วก็เข้าไปอีกกี่รอบก็ได้อย่างเงี้ย
ใช่ อืม ก็โอเคนะ แต่
คุ้มไหมคะสำหรับตั๋ว500
500บาท
บาท
อืม
แอมว่าคุ้มกว่าที่สิงคโปร์
ใช่ผมว่าแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่อินกับ
เพราะนี่ คือทีมแลบ
อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่
จุดต่อไปที่เราจะไปกันก็คือ itoshima ค่ะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของหินคู่แต่งงานซากุระอิฟูตามิกาอุระ ชื่อยาวมากค่ะ คนนิยมไปขอพรกันเรื่องความรักนะคะ นอกจากนี้ยังถ่ายรูปสวยมากๆด้วยค่ะ ถ้าอากาศเป็นใจนะคะ
หินตาหินยายนะคะทุกคน หินสองก้อนข้างหลังที่บอก ขอลี้ภัยก่อน ไม่ไหวละ
ฝนตกด้วย
หนาว
ฝนตกแล้วลมแรง
ครับ
มันจะมีที่กินหอยห่างจากนี่ไป อีกประมาณ10 นาที ไปได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
ไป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 งั้นเราไปกินหอยเลยทีเดียวเนาะ
Let's go
สดๆพ่อแม่จะได้พบกับประสบการณ์กินหอยที่สดอย่างที่ไม่เคยได้ลิ้มลองมาก่อน
เป็นรูปยากเลยแบบโอ้
จริงๆแถวนี้ก็จะมีร้านหอยเยอะแยะเลยนะคะ หรือว่าเรียกว่า oyster hut ค่ะ แต่เราเลือกมาที่นี่เพราะว่า search จาก Google Map แล้วก็คือมันใกล้ที่สุดแล้วค่ะ ไม่อยากไปไกลมากไปกว่านี้ ที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านมากจนเกินไป ตอนแรกเขาก็จะให้เรามาเลือกวัตถุดิบก่อนนะคะ มีผักย่าง แล้วก็มีพวกอาหารทะเลสด จำพวกหอย ปลา กุ้ง แล้วก็เครื่องดื่มค่ะ ก็ต้องเป็นเบียร์แล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็จ่ายตังค์ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยกไปย่างเองได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ
อันนี้คือเราต้องจัดการเองหมดใช่ไหมย่างเอง
แล้ว
โอเคเบียร์พร้อม ซีฟู้ดพร้อม
มันก็จะอ้าพงาบพงาบขึ้นมานะคะ
น้ำจิ้มก็จะมีน่าจะมีพอนสึมีโชยุเกลือ นะครับ
โฮตาเตะตัวใหญ่มาก
นี่ให้เรามาเป็นสเปรด
ให้ทอนอ้าปุ๊บแล้วให้เราพลิก หรือว่าถ้ามันมีจุยส์ออกมาแล้วอะให้เราเริ่มพลิก
เข้ากับหอยไหมฮะ
ดับคาว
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 กินหอยกันจนหนำใจแล้วก็ได้เวลากลับเข้าตัวเมืองแล้วค่ะ วันนี้จะเป็นวันเก็บตกช้อปปิ้งของฝากต่างๆของเรา
เราจะส่งท้ายทริปนี้ด้วยกิวคัตสึค่ะ
ครับ
มารอบนี้ยังไม่ได้กินเลย
ท่ามกลางสายฝนและโปรยปรายและต้องมาต่อคิว
แรอะ นี่ก็ย่างไปเลยค่ะ ฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปส่งพ่อแม่ แล้วเราก็จะออกมา คืนสุดท้าย last night
จบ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 
in Fukuoka
โอเค เจอกัน
แล้วก็จอดรถของเราไว้ที่โรงแรม เราคิดว่า สะดวกกว่าจริงๆนะ เวลาเดินทางในเมืองอะด้วย subway
อืม โอ้
รถนี่คือแบบรถติดหาที่จอดอีกเงี้ย
อืม
จอดไว้โรงแรมดีกว่า soft serve ส่งท้ายค่ะ
อากาศข้างใน
คาดหวังนะ มันนมมากอยู่ พี่ไม่น่าจะชอบ
ขอกินหนึ่งครับ
มีความนมนม เนื้อเนียนแบบอีกนิดเดียวก็เป็นครีมแล้วอ่ะ
อืม เนื้อเนียนมากจริง
เออ
ๆไม่กินกาแฟนะแต่มาซื้อกาแฟที่ต้องการเท่านั้น เรียบแอฟริกา ถ้านี่จะเหมือนคั่วอ่อนค่ะอันนี้มันจะคั่วกลาง ของเราเนี่ยสอง ใช่ไหม
ได้มาแล้วค่ะ
ได้มาแล้วจัดหนักจัดเต็ม
อย่า
แต่จริงๆก็
กินถึงปีหน้า Tenjin Station
โอ้ ที่นี่ก็จะมี Christmas เหมือนกันนะ
Have yourself a merry little Christmas.
ช่างโรแมนติกเสียนี่กระไร
Let your heart be light. Next year all our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay.
น่ารัก น่ารักจังเลย
Next year all our troubles will be miles away. Once again, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who were dear to us will be near to us once more. Someday soon we all will be together.
น้ำตาไหลเลยอ่ะ
สำหรับบรรยากาศคริสต์มาสที่ tenjin ค่ำคืนนี้ก็จะเงียบเหงาหน่อยนะคะ น่าจะเป็นเพราะฝนที่โปรยปรายลงมาด้วยค่ะ คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่เราอยู่กันที่ฟุกุโอกะ ขอเก็บภาพบรรยากาศchristmas market เป็นภาพบรรยากาศที่มีความสุข สนุก และอบอุ่นไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับทริปนี้ AMMAI Channel ขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ